คลิปนี้เราจะมาตัดเย็บกางเกงขาสั้น ซึ่งเป็นกางเกงเอวยืดเหมาะมากสำหรับมือใหม่ ตัดเย็บง่ายๆ ไม่มีพื้นฐานก็เย็บได้
ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องอารี Channel ช่องแห่งการแบ่งปันเรื่องเย็บผ้า และวันนี้นะคะพี่อารีได้ผ้ามา ความกว้างของหน้าผ้า สี่สิบสี่ สี่สิบห้า นิ้วนะคะ แล้วก็ยาวนะคะ ยาวหนึ่งเมตร ทีนี้ลายผ้าตัวนี้มันเป็นลายแนวนอนเนาะ พี่อารีจะทำให้ตัดออกมาเป็นแนวตั้งแล้วกันเนาะ เพราะว่าอยากได้ลายแนวตั้งนะคะ เดี๋ยวเราจะมาตัดกางเกงแบบง่ายๆ ซึ่งวิธีที่พี่อารีจะพาตัดเย็บนี้ พี่อารีจะตัดกับผ้าเลย มันง่ายมากสำหรับใครที่ไม่มีพื้นฐาน แต่อยากจะลองเย็บกางเกงใส่เอง พับผ้าทั้งสองด้านนี้จะเป็นริมผ้านะคะ พี่อารีจะประกบริมผ้าหากันแบบนี้ก่อน เสร็จแล้วก็นะคะ พับอีกครึ่งหนึ่งนะคะ เป็นครึ่ง คือให้ตัวผ้ามันเป็นสี่เหลี่ยมแบบนี้เลยนะคะ พับให้เท่าเท่ากัน ด้านนี้คือด้านที่เราตัดนะคะ อันนี้คือด้านตัดทั้งสองเลยนะคะ ส่วนฝั่งนี้คือด้านริมนะคะ ริมผ้าก็คือที่มันสำเร็จมาจากร้านที่ไม่ได้ตัดนะคะ อันนี้คือริมผ้า ส่วนด้านตรงนี้นะคะ จะเป็นกึ่งกลางนะคะ ของผ้าที่เราพับมา ส่วนอันนี้ก็จะเป็นกึ่งยาวนะคะ แนวยาว มันจะเป็นสองชิ้นแบบนี้ ส่วนฝั่งนี้จะเป็นสี่ชิ้นนะจ๊ะ พี่อารีต้องการแนวตั้ง เพราะฉะนั้นพี่อารีจะวางผ้าในลักษณะนี้นะคะ อันนี้พี่อารีทำเอว ส่วนข้างล่างนี้นะคะ จะเป็นปลายขา ช่วงปลายขาพี่อารีจะเผื่อนะคะ ปลายขาที่หนึ่งนิ้วครึ่งนะคะ หนึ่งนิ้ว ส่วนตรงนี้นะคะ วัดเข้ามาที่สี่นิ้ว อ่า สี่นิ้ว ลากลงแบบนี้มาก่อนนะคะ ส่วนความยาวพี่อารีเอาความยาวที่สิบหกนิ้ว ก็จะวัดจากจุดนี้ขึ้นไป ความยาวแล้วแต่เรานะคะ อยากได้เท่าไหร่ตามชอบเลย เส้นนี้คือเส้นเอว วัดลงมาที่สิบสองนะคะ เสร็จแล้วขีดตัวนี้เราจะทำเป็นเป้าแบบยาวๆไปเลย แล้วให้เราโค้งแบบนี้นะคะ ซึ่ง จุดนี้วัดขึ้นมาโดยประมาณสองนิ้วครึ่ง และมาฝั่งนี้ก็สองนิ้วนะคะ ตำแหน่งนี้นะคะให้วัดเข้ามาที่ หนึ่งนิ้ว แล้วขีด ช่วงนี้นะคะให้เราเฉียงออกมาเล็กน้อย เราจะขีด ตรงลงไปแบบนี้เลยก็ได้นะคะแล้วค่อยวัดออกมาประมาณ หนึ่งนะคะหนึ่งเซนติเมตรก็ได้แล้วเราค่อยมาเฉียงแบบนี้ก็ได้อันนี้คือปลายขา ขนาดเป้าตัวนี้นะคะอยู่ที่ประมาณยี่สิบแปดอันนี้โดยประมาณนะคะยี่สิบแปดถ้าใครที่อยากได้เป้าเยอะกว่านี้นะคะก็ให้ขยับเส้นนี้ขึ้นมาบนนะคะขึ้นมาสะโพกพี่อารีเผื่อหลวมที่ สักแปดนิ้วนะคะบวกแปด เท่ากับสี่สิบหกนะคะพี่อารีสะโพกสามสิบแปดพี่อารีเอาสี่สิบหกเลยนะคะ ทีนี้เผื่อหลวมได้สี่สิบหกนะคะให้เรามาหารสี่ สี่สิบหกหารสี่ เพราะว่ากางเกงเราจะแบ่งออกเป็นสี่ส่วนนะคะได้กับสิบเอ็ดจุดห้านะคะพี่อารีก็วัด สิบเอ็ดจุดห้าอันนี้เราเผื่อเยอะมากเลยนะคะ แล้วขีด ลงไปหาปลาย คือเส้นเอวจริงเราจะบวกขึ้นมานะคะ เผื่อพับเย็บที่ สองนิ้ว ตัวนี้พี่อารีเผื่อสะโพกเผื่ออะไรไว้เยอะแยะแล้วเพราะฉะนั้นพี่อารีไม่เผื่อเย็บอีกแล้วนะคะก็คือแค่นี้มันก็ใหญ่โตมโหฬารนะคะพี่อารีจะเริ่มตัดตรงนี้มันทั้งหมดสี่ชิ้น แพทเทิร์นตัวนี้เหมาะสำหรับใส่แบบหลวมๆนะคะใส่แบบหลวมๆ ด้านนี้นะคะเป็นปลายขาช่วงเป้า ให้เราจับสองชิ้นด้านบนเสร็จแล้วนะคะ ขยับเข้ามาด้านใน แบบนี้ แล้ววัดนะคะโดยประมาณก็ได้นะคะประมาณหนึ่งนิ้วนะคะประมาณหนึ่งนิ้วแล้วก็ตัด ตัวนี้คือชิ้นหน้า โอ้ชิ้นหลัง อันนี้คือชิ้นหลังนะคะ ส่วนสองแผ่นข้างล่างนี้เป็นชิ้นหน้า ผ้าของเราเหลือเล็กน้อยแต่ก็พอทำกระเป๋านะจ๊ะ ตัวนี้พี่อารีจะทำเป็นกระเป๋าสองแผ่นนี้นะคะ พี่อารีไว้ทำกระเป๋า แผ่นยาวเลย กว้าง หกนิ้วครึ่ง ยาวโดยรวมเลยนะคะ ยาว ยี่สิบสอง นะคะ อันนี้กระเป๋ามันมีการทำหลายแบบแล้วแต่เรานะคะ แล้วแต่ผ้าเหลือด้วย เดี๋ยวพี่อารีจะพามาทำแบบแนวยาวแบบนี้นะคะ เดี๋ยวเราไปเย็บกันเลยค่ะ เราจะเย็บชิ้นหน้าก่อนนะคะ ชิ้นหน้าของเราเอาประกบด้านถูกกับด้านถูก เราจะเริ่มเย็บช่วงเป้าของชิ้นหน้า พี่อารีจะใช้ด้ายสีขาว เพราะว่าเดี๋ยวเราจะได้เห็นชัดนะจ๊ะ พี่อารีเผื่อเย็บที่ครึ่งนิ้วนะคะ เป้าชิ้นหลัง นะคะ จับประกบกัน ตัวนี้นะคะพี่อารีตัดปลายขาไม่ไม่เท่ากันนะคะ ก็ไม่เป็นไรนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวเราจะมีเทคนิคการเย็บของเรานะคะ ขั้นตอนการโค้งนะคะ ตัวนี้เป็นเป้าหน้าพี่อารีจะโค้งจากเอวนะคะ จากเอวลงไปหาตัวเป้า ส่วนตัวชิ้นหลังนะคะ ชิ้นหลังเราจะโค้งจากเป้าขึ้นมาหาเอวนะคะ ชิ้นหลัง ชิ้นหน้า ในขั้นตอนนี้เราสามารถนำชิ้นหน้าไปเย็บประกอบกระเป๋าให้เรียบร้อย แล้วค่อยมาเย็บประกบกันกับชิ้นหลัง เส้นเผื่อพับใส่ยางยืดสองนิ้ว วัดจากเส้น เส้นนี้คือเส้นเอว วัดลงไปที่สามนิ้วสำหรับทำใส่กระเป๋า ขีดเส้นเผื่อเย็บไว้เลยก็ได้สำหรับใครที่ มือใหม่นะคะ ทีนี้ปากกระเป๋าของเราเท่าไหร่ พี่อารีเอาปากกระเป๋าอยู่ที่ หกนิ้วนะคะ หกนิ้ว อันนี้คือส่วนของปากกระเป๋านะคะ เราจะมาเย็บตำแหน่งนี้ลงมาหาจุดนี้ เสร็จแล้ว เย็บห่างๆนะ ตรงนี้ก็เย็บทีๆก็ไล่ลงข้างล่าง อันนี้คือชายปลายขากางเกงนะ เดี๋ยวเราไปเย็บกันเลยจ้ะ เริ่มเย็บจากเส้นเอว เย็บย้ำก่อนนะคะไล่ลงมา จนถึงเส้นปากกระเป๋า เย็บย้ำ ส่วนตำแหน่งนี้ใครที่เย็บห่างๆก็ได้เนาะ เราเป็นมือใหม่เราเย็บห่างๆมาก่อน พอมาถึงตำแหน่งนี้นะคะเราก็เย็บถี่เหมือนเดิมนะคะเย็บย้ำนิดนึง เย็บทั้งสองข้าง ส่วนกระเป๋า มันมีหลากหลายรูปแบบให้เราทำ และวันนี้กระเป๋าของเรามันเป็นแผ่นยาวเนาะ กระเป๋าส่วนนี้จะเป็นส่วนที่อยู่ด้านบน ด้านบนตัวนี้มันจะต้องเข้าไปในอยู่ในส่วนของขอบเอวนะคะเพราะว่าเวลาเราพับเย็บ ตัวนี้มันจะอยู่นะคะเข้าไปในขอบเอวด้วยนะคะเพราะฉะนั้นพี่อารีจะวัดลงนะคะวัดจากเอวนี้นะคะขึ้นไปที่สองนิ้วนะคะโดยประมาณนะโดยประมาณจากจากขอบเอวขึ้นไปที่สองนิ้วนะคะ เพื่อจะเป็นตำแหน่งของริมริมผ้าตัวนี้ริมผ้ากระเป๋า สองนิ้ว วางผ้ากระเป๋าแบบนี้อันนี้ชิ้นหน้าอยู่ด้านบน ให้จับแผ่นนะคะชิ้นหน้าออกมาแยกกันอันนี้ชิ้นหลังอันนี้ชิ้นหน้า ให้จับริมกระเป๋านะคะอยู่กับตำแหน่งสองนิ้วนะคะที่เราขึ้นเมื่อกี้ ได้แบบนี้เสร็จแล้วเราก็จะมานะจับให้เท่าๆกัน แล้วเราก็จะมาเย็บใครจะเนาหรือใครจะกัดเข็มหมุดไว้ก็ได้ แต่พี่อารีจะเย็บเลยนะคะ เราจะเย็บย้ำ นะเย็บย้ำ ส่วนตัวนี้นะคะพยายามปัด เข้าไปด้านในนะคะอย่าให้มันออกมาเพราะว่าเดี๋ยวถ้ามันออกมาเราอาจจะเย็บทับมันได้ เย็บมาเรื่อยๆนะคะเราจะเย็บมาจนถึงปากกระเป๋าล่างนะคะ พยายามดันนะคะผ้าอีกชิ้นหนึ่งเข้าไปด้านใน และริมผ้านี้ก็ให้มันเท่าๆกัน เราจะมาเย็บถึงเส้นที่เราขีดไว้นะคะ เย็บย้ำ การทำกระเป๋าจะยากสำหรับมือใหม่ไม่ว่าจะแบบง่ายหรือแบบยากเนาะก็คือยากสำหรับมือใหม่ เพราะฉะนั้นจุดที่เป็นกระเป๋าพี่อารีจะไปอย่างช้าๆ ตำแหน่งนี้นะคะพี่อารีจะคลิปช่วงบนนี้เลย บนเลยนะคะอ่าคลิปตรงนี้ และด้านล่างสุดนี้จะคลิปนะคะ มุมนี้เพราะเราเย็บมาถึงนี้เราก็ย้ำเนาะ เราก็จะคลิปตรงนี้ ตัดคลิปเสร็จเรียบร้อยนะคะ เราก็จะมา เลาะเส้นนี้ออกก่อนนะคะ เส้นด้านใน พี่อารีได้ทำการเลาะจุดนี้ออกเรียบร้อยแล้วนะคะ ให้เราเช็คดูก่อน ให้เราเช็คดูก่อนว่าพอเลาะออกแล้วตรงนี้ ผ้ามันติดกันหรือเปล่านะคะ ถ้ามันไม่ติดก็คือมันสามารถล้วงเข้ากระเป๋าได้นะคะ ตรงนี้ดูดีๆก่อนนะคะนะคะ ทีนี้เราจะมาประกอบกระเป๋าก่อนนะคะ จับ จับด้านที่อยู่ริมด้านนี้นะคะ ให้มันประกบกันแบบนี้ เราก็จะเย็บด้านนี้ก่อน เย็บห่างจากริมประมาณ หนึ่งกระเบียดหรือหนึ่งเซนติเมตรก็ได้นะคะ แต่พี่อารีเย็บอยู่ที่หนึ่งกระเบียด เย็บย้ำให้เรียบร้อยนะคะ เย็บเสร็จเรียบร้อยนะคะ เราก็กลับด้านเนาะ ปลิ้นมันออกมาแบบนี้นะคะ เราจะเย็บทับ ช่วงริมนะคะ เราจะเย็บทับอีกรอบหนึ่ง อันนี้คือด้านที่เราพับกลับด้านเมื่อกี้จะเป็นลักษณะนี้ จับริมกระเป๋าด้านบนนะคะ ให้มันเท่าๆกัน เราจะเริ่มเย็บจากด้านล่างเลยนะคะ เมื่อเราเย็บนะคะ ริมเสร็จเรียบร้อย ทีนี้ขั้นตอนต่อมาก็จับริมที่เหลือนะคะ ริมกระเป๋าที่เหลือที่เรายังไม่ได้เย็บมาประกบกับชิ้นหลัง ให้กระเป๋าด้านบนเท่าๆกัน กลัดเข็มหมุดไว้ก่อนนะคะ กลัดเข็มหมุดไว้ ในแต่ละจุด ส่วนข้างล่างนั้นมันจะเป็นทั้งชิ้นหน้าชิ้นหลังนะคะ เราจะเย็บไปพร้อมกันเลย เพราะว่าเราจะโค้ง โค้งรอบเดียวนะคะ ตัวนี้ ส่วนที่เราตัดคลิปไว้นะคะ ให้เราปัดออกไปด้านนอกเลย มันจะมีบางส่วนที่อยู่ด้านใน เดี๋ยวพี่อารีจะเย็บจากด้านด้านนี้นะคะ พี่อารีจะมาเย็บด้านนี้เอานะคะเพราะว่าด้านนี้มันจะมีเส้นด้ายรวมไปถึงเส้นที่เราขีดไว้นะคะเราก็จะเย็บตามเส้นเดิมไป เริ่มเย็บจากกระเป๋าด้านล่างสุดเลยเนาะขึ้นมา พอมาถึงตำแหน่งนี้นะคะ ส่วนนี้เราเลาะออกแล้ว หรือไม่เลาะก็ได้นะคะแต่ถ้าเลาะออกมัน พี่อารีว่ามันจะเย็บง่ายหน่อยเพราะเราได้ดันผ้าส่วนนี้ลงไปข้างในนะคะส่วนที่เป็นกระเป๋าเนาะ พอมาถึงจุดนี้แล้วนะคะ ถ้าเราอยากให้มันแน่นเราก็เย็บย้ำนิดหนึ่ง ทีนี้ ส่วนนี้จะเป็นส่วนของกระเป๋า ให้ดันกระเป๋าตัวนี้เข้าไปด้านในก่อนนะจ๊ะเราจะเย็บแค่สองชิ้นนะคะตำแหน่งนี้เราจะเย็บแค่สองชิ้น มันจะมีเส้นเดิมนะคะหรือถ้าใครยังไม่ได้เลาะก็เย็บได้เหมือนกันนะคะแต่ว่าอย่าอย่าเย็บทับ เส้นนะเส้นที่เราเย็บเนาไว้ การเลาะมันจะเป็นการดีที่ทำให้เราสามารถดันกระเป๋านะคะเข้าไปด้านในได้ กันเราเย็บโดนนะคะ กระเป๋าเราเย็บเสร็จเรียบร้อยนะคะส่วนด้านบนตรงนี้เราจะตัดเฉพาะชิ้นหน้านะคะคลิปชิ้นหน้าแล้วก็ล้มตะเข็บไปด้านหลังเลยเราจะโค้งรอบเดียวนะคะจนถึงปลายขาทั้งสองข้างรวมไปถึงโค้งช่วงใต้เป้านะคะเราจะโค้งคู่ โค้งข้างโค้งเป้าเรียบร้อยนะคะ เปิดให้ดูด้านในด้านในมันจะเป็นแบบนี้นะจ๊ะ ต่อมาก็พับปลายขาเย็บแล้วก็พับใส่เอวยางยืดจ้า พับปลายขา ช่วงตะเข็บนะคะให้ล้มไปด้านหลัง ก่อนที่เราจะ เย็บประกอบเอวนะคะให้กลัดนะคะให้กลัดเข็มหมุดกระเป๋าก่อนนะคะแล้วก็เย็บเนาก่อนเพื่อ ไม่ให้กระเป๋ามันเคลื่อนนะคะ เราจะเย็บเนากระเป๋า เย็บห่างๆก็ได้นะคะ เดี๋ยวเราค่อยมาเลาะออก รอบเอวของพี่อารีสามสิบพี่อารีตัดยางยืดอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบหก นิ้วนะคะแล้วก็จุดทับ ที่จะเย็บก็ครึ่งนิ้วนะคะ แล้วแต่นะว่าใครจะชอบแบบแน่นหรือว่าชอบหลวมขึ้นอยู่กับเรานะคะ ก็ประมาณตั้งแต่ สี่นิ้วถึงหกนิ้วนะคะให้เล็กกว่านะ วิธีการใส่ยางยืดนะคะพี่อารีจะพับอยู่ที่ครึ่งนิ้วเสร็จแล้วก็ นะประมาณนี้
เราจะไม่เย็บทับยางยืด
เย็บย้ำนิดนึงนะคะ เดี๋ยวอันนี้เราก็จะมาเลาะออกนะคะที่เราเย็บยึดกระเป๋า เราดึงผ้าให้มัน balance กันนะคะเสร็จแล้วพี่อารีจะเย็บทับอีกรอบนึง เราจะเย็บกึ่งกลางเลยนะคะ
เสร็จเรียบร้อยกับกางเกงขาสั้นของเรา เย็บง่ายเก็บรายละเอียดเรียบร้อย มีกระเป๋าสองข้างนะคะ ปลายขาพี่อารีก็เก็บเรียบร้อย ไม่ยากไม่ง่าย เหมาะมากสำหรับมือใหม่นะคะ ก็ยังไงก็เป็นกำลังใจให้ทุกๆท่านนะคะ ขอให้มีความสุขกับการเย็บผ้า บ๊ายบายนะคะ เดี๋ยวชมคลิปต่อไปของพี่อารีด้วยจ้า